ตบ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  สวัสดีค่ะ โอ้ยดูโอ้ย ยางดีดใจ เดี๋ยว นี่เราก็อยู่กันที่หมู่บ้านช้างนะคะ กลับมา กลับมาจากงานก็ ลุยกันต่ออีกงานหนึ่งนะคะอยู่กันที่หมู่บ้านช้างดูนู้นช้าง นี่เรา เดี๋ยวเราจะไปปรับพื้นที่ดินนะคะนิดนึงนะคะ ดูว่าเราจะไปปรับที่ตรงไหนกัน นี่ใครอ่ะ อันนี้ใครเนี่ยตัวชื่ออะไรเนี่ย ถึงแล้ว เราก็ รู้อะไร เห็นว่า พอดีตรงนี้ บ้านบ้านบัวบานนะคะบัวบาน เขาจะเอา ดินมาลงนะ ดินมาลง เอาไว้ให้ช้าง เล่น <laughs> แกล้งช้าง แกล้งช้างเหรอ ก็เขาตกใจเนาะ เอ้า ไม่ปิดน้ำบ่ เขาปิดตรงไหนอ่ะไหนอ่ะ เดี๋ยวเขาจะเคลียร์พื้นที่นะคะ เอาดินมาลง นี่ กี้รถไถอยู่ข้างหลังนี่นะคะ เดี๋ยวเรา เราก็เลยเดินมาดูเขานิดนึง หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเชือกทั้งหมดก็ หรือเขาชอบเขาชอบเขาชอบเอาไอ้นั่นน่ะหญ้าน่ะไปไว้บนหัวน่ะเด้อ ฮ่านี่ เป็นช้างที่ เอฟ ซี เยอะมากนะคะ บัวบานบัวบาน บัวบาน <laughs> อันตัวนั้นก็เล่นโยกโยกโยกอยู่คนเดียวน่ะ
อันนี้ชื่อนาโนครับผมนาโน
<laughs> ดู ดู
จะเป็นจะเป็นพี่แซมสัน
อืม ดูเขายืนโยกอยู่ เหมือนหมูป่าเลยอ่ะ แซมสันแซมสันนะคะอยู่ข้างหลัง นู่นพี่แซมสันอยู่นู่น นี่พี่บัวบาน ตุกตุก เนี่ยเราก็มากำลังจะไปปรับที่นะคะเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็จะเอา ทรายมาลง เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ข้างหลังดู เขาชอบเอาหญ้าขึ้นบนหัวแล้วเขาเล่นน่ารัก ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ก็ นี่ค่ะ กลับมา จากงานนะคะที่อื่นก็มากันต่อนะคะกับงานรถไถ นี่ก็เตรียมพื้นที่ไว้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาเอ่อเอาทรายเอาดินมาลงเนาะ เขาจะ ปรับพื้นที่ให้มันให้มันให้มันเรียบดีขึ้นแล้วเขาก็จะเอาช้างมาผูกข้างหลังนี้นะคะ ก็พื้นที่ไว้ปลูกไว้อ่าผูกช้างเนาะไว้ผูกช้างไว้เลี้ยงช้างเพิ่มอีกนะคะ อืม ดันไปเข้าป่า เนี่ยก็จะเตรียมโดมแล้วค่ะเนี่ยเขาเตรียมเสาไว้แล้วนะเขาก็จะเตรียมโดมขึ้นนะคะผูกช้างอีกตรงนี้ อันนี้ก็ถ้าใครที่เป็นสายที่อยู่เกี่ยวกับช้างนะก็จะรู้จักกันดีนะคะกับอ่าเจ้าอ่าบัวบานนะคะ ก็จะเยอะ เอฟ ซี เขาเยอะมากประมาณว่าเป็น อ่าเป็นอ่าช่องแรกนะคะที่ทำเกี่ยวกับ ช้างเนาะเปิดเปิดช่อง YouTube ทำเกี่ยวกับช้างนะคะทีนี้ เอฟ ซี เขาอ่ะ จะเยอะมาก ก็เคลียร์พื้นที่นะคะรอรอนะคะรอดู ว่าพรุ่งนี้นะคะ รถจะมาลง ให้ ก็ประมาณนั้น โอเค มาดู ลองดู วันนี้ก็อยู่กับ ส้มจี๊ดนะคะ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ใครที่สนใจนะคะ จะเป็นเทอร์โบ จะเป็นนวมพวงมาลัยนะคะ สปริงก็ ทักเข้ามาได้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ทักเข้ามาสอบถามได้เหมือนเดิมนะคะ ทางเพจนะคะ เอฟ ซี ก็เคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ พรุ่งนี้ลงดินลงทราย โอเค ไปแล้วค่ะ เอฟ ซี เจอกันคลิปหน้านะคะ มาติดตามดูกันต่อไปนะคะ ว่าจะ ถมสูงแค่ไหนลงยังไงนะคะ โอเคค่ะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย